ครับสำหรับโรคหลอดเลือดแดงใหญ่โป่งพองในช่องท้อง ท่านคงเห็นนะครับว่ามันมีความสำคัญมากในการที่เราจะต้องวินิจฉัยตั้งแต่เริ่มต้นกล่าวโดยสรุปก็คือว่าปัจจัยเสี่ยงนะครับสำหรับผู้ชายอายุเกิน หกสิบห้า ปีที่มีโรคความดันโลหิตสูงสูบบุหรี่ แล้วก็มีประวัติครอบครัว ดังกล่าวนี้นะครับก็คือควรจะมาให้การตรวจคัดกรองนะครับว่าเรามีภาวะของหลอดเลือดโป่งพองในช่องท้องหรือไม่โดยเหตุผลคือบางครั้งเราก็ไม่สามารถที่จะคลำเองได้เพราะว่ามันอยู่ทางด้านหลังของช่องท้องนะครับสำหรับ คนที่มีปัจจัยเสี่ยงดังกล่าวนะครับทางโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยก็จะมีการตรวจคัดกรองนะครับที่สยามมินหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับชั้นหนึ่งนะครับก็มาให้คำปรึกษาได้สำหรับถ้าเกิดมีอาการสิ่งสำคัญนะครับก็คือว่ามีอาการปวดท้องร้าวไปที่หลังถ้าหากว่ามีอาการดังกล่าวนี้ควรจะรีบมาโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นมากความดันโลหิตสูงควบคุมไม่ได้ก็จะมีภาวะแตก เมื่อมีการแตกเกิดขึ้นก็จะมีเลือดออกในช่องท้องนะครับก็จะมีลักษณะหน้ามืดเป็นลมความดันโลหิตตกชีพจรเต้นเร็วหรือว่ามีเหงื่อออกตามใบหน้าหรือว่าลำตัว สัญญาณอันตรายเหล่านี้เนี่ยเป็นภาวะสำคัญที่จะชักนำให้เกิด การเสียชีวิตที่สูงประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เพราะฉะนั้นขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับแนะนำนะครับการตรวจคัดกรองมีความสำคัญก็อยากจะให้ประชาชนทั่วไปนะครับรับทราบถึงความสำคัญของภาวะโรคนี้จะได้ป้องกันและก็รักษาแต่เนิ่นๆเพื่อที่จะท่านมีจะได้มีชีวิตที่ยืนยาวและมีสุขภาพที่แข็งแรงตลอดไปนะครับสวัสดีครับ